Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.
ท่านผู้ชมทุกๆท่านที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้นะครับ ก็นะครับ ก็อยู่กับ Wacky Wizards นะครับ ก็ห่างหายกันไปเป็นเดือนเลยนะครับ <coughs> หายกันเป็นเดือนนะครับ ก็ กลับมาทำคลิปแล้วนะครับ ก็วันนี้ผมมาเล่น Wacky Wizards แต่ไม่ใช่มาเล่นนะครับ คือผมจะมา บอกวิธีเอาของทั้งหมดนะครับ ใน Wacky Wizards เนาะ ก็ไม่ต้องสงสัยทำไมไม่มีเสียงนะครับ ผมปิดเพลงเอาไว้นะครับ ไม่ใช่ปิดเพลงดิปิดเสียงทั้งหมดเลยนะครับ มันไม่มีปุ่มปิดเพลงให้ผม นะครับ ส่วน Hat of Gear นี่ผมไม่ได้เติมนะครับ อันนี้ผมได้มาฟรีนะครับ5อัน อะไรเนี่ย นี่วิธีเอาของทั้งหมดนะครับ ไม่รวมของฟรีที่ให้เริ่มต้นนะครับ เป็นพวก นกพริก แมงมุม กระป๋อง ยา ไอ้เงิน ปลา กิ้งก่า กระป๋องถั่ว แล้วก็นวม ทั้งหมดนี่เลยนะครับ เราจะไปเริ่มจากอะไรกันก่อนดี เดี๋ยว ผมผสมยาไฟวักก่อน นี่ ก็ผมเริ่มจากกระป๋องแม่มดนะครับ เป็นกระป๋องน้ำอัดลมของแม่มดมั้ง นะครับ ให้เรามาตรงนี้นะครับ เป็นตรงทะเลทรายเนาะ ก็จะมี ตรง เป็นรางรถไฟอย่างนี้นะครับ ก็ให้ท่านผู้ชมเข้ามาในนี้นะครับ จะเป็นถ้ำของพวกแม่มดนะครับ นี่ไอตรงนี้ก็จะเป็นไอพวกบินชนกระบองเพชรบินตก ชนทรายนะครับนี่ตรงนั้นนะครับ กับตรงนี้ นะครับ ก็นี่ ก็แม่มดตัวนี้ชื่อกรินดานะครับ ให้เราเอา ไปคุยกับมันนะครับ ไปคุยกับเขา หลังจากนั้นก็ไปผสมยาที่เป็นพริกนะครับ เป็นยาไฟนะครับนี่ใช้พริกผสมนะครับ หลังจากนั้นก็เอาไปให้เขาเนาะ เอาไปให้ หลังจากนั้นเราก็ผสมยาที่เป็นเกลือกม้าสีดำๆนะ มาให้เขาอีกทีหนึ่งเพราะเขาต้องการยาที่มันสามารถทำให้ ไอ้หม้อเนี่ยมันทำให้เป็นแบบหม้อมันแบบ อะไรนะ ต้มแล้วมันแบบเดือดเร็วเดือดเร็วนะครับ พอเราเอาไปให้เขาแล้วเนี่ย หลังจากหม้อเดือด เราก็ต้องไปหาไอเทมทั้งหมด3อย่างนะ ซึ่งผมก็ได้แตกต่างจากคนอื่นในสิ้นเชิงนะครับ ก็ผมได้เป็น แมวกระบองเพชรนะครับ ตรงนี้ แมวกระบองเพชรมันจะอยู่ตรงนี้ นะครับ แล้วผมก็ได้ไอเป็นเจลลี่อะไรนะ พอท่านผู้ชมเก็บแมวไปแล้วเนี่ย ท่านผู้ชมก็ไปเอาให้กินดานะครับ หลังจากกินดาได้แล้วเนี่ย มัน จะให้ไปเอาของอีกอย่างนะครับ ก็ ของผมจะเป็น อันนี้มันคือมันจะแตกต่างกัน คนบางคนก็จะได้เป็นกบอันแรก jellyfish ตามมาแล้วก็ cat กระบองเพชรเป็นแมวกระบองเพชรบางอันก็ได้ เป็นบางคนนะ ได้เป็นค้างคาว แล้วก็กบนะครับ แล้วก็ jellyfish นะครับ หรือไม่ก็เป็นกบ ติดปิดท้ายเลยก็ได้นะครับ ส่วนของผมได้เป็นแมวกระบองเพชรนะครับ แล้วก็ jellyfish jellyfish นี่คือผมหานานมากเลยนะครับ จนผมต้องไปเปิด YouTube ดูนะครับ คือของผมอ่ะ คือมันได้เป็น jellyfish นะครับ มันซ่อนเนียนมากๆครับ คือผมบินหาแถวเนี้ยนานมากนะครับ สุดท้ายนะครับ มันมาซ่อนอยู่ตรงน้ำตกบนนี้นะครับ นี่ ที่ผมไม่เห็นเพราะผมทำเสร็จแล้วนะครับ มันจะซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ นะครับ แล้วก็เอาไปให้กรีนดานะครับ ส่วนอันสุดท้ายของผมอะ วงเล็บว่าของผมนะครับ ได้เป็น ค้างคาวหรือค้างคาวนะครับ ก็จะอยู่ในถ้ำนี้ นี่ตรงนี้นะครับ จะอยู่ตรงนี้ ครับ ส่วนผมจะบอกที่ของกบด้วยแล้วกัน ของกบจะอยู่ตรงนั้นนะครับ ของโขดหินตรงนี้เลย หาแบบ easy easy เลยนะครับ ตรงนี้ ของแมวว่า easy มาก ออกมาจากถ้ำนี่ก็เจอแล้วนะครับ แล้ว พอเราให้ยาแม่มดไปเนี่ย แม่มดมันก็จะระเบิดบึ้มไปเลยนะครับ หลังจากนั้นมันก็จะให้กระป๋องนี่มาเป็นของตอบแทนนะครับ ส่วน Robux นะครับ Robux นะครับ ก็ต้องรอบอสไซคลอปนะครับ ไซคลอปเกิด ทุกๆ1ชั่วโมงนะครับ ตอนนี้เหลือ 28 นาทีนะครับ เราฆ่ามันได้แล้วเนี่ย เราจะเอาตามันนะครับ ไปให้ ออสนะครับ เป็นพ่อมด นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เป็นตังมาเลยนะครับ แลกกับการรอนะครับ ไอ ตังเนี่ย ผมรอไปประมาณ 20 กว่านาทีนะครับ มันเกิด ส่วน อะไรนะนวม เดี๋ยวผมต้องผสมยาพิษก่อน ครับ ส่วนนวมเนี่ย เราต้อง มาตรงนี้นะครับ ย้ำว่าไม่ต้องกินเองให้มันเผาไหม้ตรงนี้นะครับ ให้เนี่ยใกล้ๆตรงถั่วนี่เลยนะครับ นี่ไอตรงนี้เราต้องเอายา potion hot เนี่ย ไปเผาตรงนี้ เดี๋ยวผมสอนหาพริกก่อนนะครับ เพราะว่าเราต้องรอมันเผาไหม้เนาะ ซึ่งมันก็เผาเสร็จแล้วล่ะ นะครับ วิธีหาพริก เราต้อง มาตรงนี้นะครับ นี่ ตรงนี้นะครับคือมันจะเนียนมากนะครับ หลังกระบองเพชรต้นนี้เนี่ยต้นนี้นะครับต้นที่3นะ1นับจากตรงนั้นนะครับ1 2แล้วก็3นะครับ ตรงต้นนี้เนี่ย เราสามารถลงไปได้นะครับมันจะเป็นพื้นทรายต่างระดับนะ พอเราลงไปเนี่ยมันก็จะมีปลากลัวนะครับ ถ้าใครขี้เกียจปลากลัวก็ผสมยาที่มันบินได้อะเนี่ยมาบินแล้วเก็บพริกไปเลย แล้วก็ go to เลยนะครับเนี่ยแล้วก็กลับใส่พริกเนี่ยอย่างเงี้ยครับ ส่วน นวมอันนี้ของใหม่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ ก็มาเอาจากตรงนี้นะครับก็เป็น ที่ผมเผาไปเมื่อกี้ คือมึงไม่ต้องเผาขนาดนี้นะครับท่านผู้ชมไม่ต้องเผาขนาดนี้นะครับให้ท่านผู้ชมผสมยาพริกเนี่ยแล้วก็มากดที่ตรง อะไรนะ พุ่มหญ้านะครับมันก็จะเผาให้แล้ว นะครับไม่ต้องถึงสละชีวิตอย่างนั้นหรอก ใครมีเงินนะครับ ไอเงิน Robux เนี่ย ก็ผสมยาบินแล้วก็บินผ่านไปเลยส่วนในตรงนี้เนี่ยกุญแจเราไม่สามารถยกได้นะครับ พอเราไม่สามารถยกได้เนี่ยเราต้องผสมยา iron นะครับมีสูตรประมาณนี้นะครับใส่ บ้องกัญชา1อันนะครับแล้วก็ใส่หูยักษ์1อันนะครับ แล้วก็จะได้เป็น iron ออกมานะครับแล้วก็กินไป ซึ่งตอนนั้นผมตกใจมากคือแบบกินปุ๊บมือสละยาสละตังออกไปเลยนะครับแล้วก็จะบินช้าลงนะครับ มากๆในบินช้าลงมากๆนะครับให้เราเอาอันเนี้ยยา iron เนี่ย กินไปปุ๊บ มาผ่านตรงนี้อีกรอบนึง นี่ครับ หลังจากนั้นก็มายกกุญแจ นะครับ สังเกตนะครับว่าผมไม่ค่อยได้พูดเพราะผมเป็นร้อนหน่อยนะครับ นี่แล้วก็มาไขตรงนี้นะครับ นี่แล้วประตูมันก็จะเปิดนะครับ เดี๋ยวมันรีแป๊บ นะครับส่วนไอ้ตรงเนี้ยไอ้เมื่อกี้ใช่ไหม เอ๊ะเดี๋ยว ไปเอายานี่มาก่อน ไปบัก หยับนับ กินไปอร่อย นี่ตรงนี้นะครับ ก็ เมื่อเราไขประตูเสร็จแล้วเนี่ยตรงนี้นะครับมันจะบอกว่าให้ใช้ DNA ของเราเนี่ย ในการสร้างสะพานตรงนี้ขึ้นมานะครับ ก็วิธีทำ DNA นะครับวิธีเอา DNA ก็คือ ใส่ fairy 3ตัวนะครับแล้วก็ กินยานะครับกินยา fairy 3ตัวแบบนี้ แบบดีเรียน โอ้ยมันแหลกจังวะ นี่ fairy ปั๊บ ปั๊บ อย่างนี้นะครับถือยาแล้วก็กดรีสมุด กินยาแล้วก็โดดลงหม้อ เนี่ยแล้วก็จะได้ยาที่เป็น DNA ของเรามานะครับเนี่ยเลือดกูทั้งนั้นเลยเนี่ยก็จะได้เป็นยาแห้งอะไรนี่ชื่อปลอมนะครับ หลังจากที่เราผสม DNA เสร็จแล้วเนี่ย ยา DNA ของเราเสร็จแล้ว แล้วก็เอาไปให้มันนะครับ เป็นหม้อปรุงยานะครับ เอาไปให้ไอ้หม้อปรุงยาพูดได้ เอาไปให้มันนะครับ หลังจากที่มันได้แล้วเนี่ย มันก็จะเปิดสะพานนี้ออกมานะครับเอ้ยหรือปืนวะ ไม่แน่ใจวะ อ๋อพ่อมดใช่พ่อมดปะวะ นะครับ หลังจากเรามันเปิดสะพานให้แล้วเนี่ย แล้วเรามาคุยกับไอ้ต้นไม้ต้นนี้นะครับ ไม่ใช่ต้นไม้หรือหุ่นในจินตนาการหรืออะไรไม่รู้นะครับ นี่เราก็จะ คุยกับมันแล้วมันจะบอกว่าคุณเจอ พ่อมดแล้วใช่ไหม แล้วมันก็จะบอกว่า อะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วมันก็จะให้เลือกฝั่งนะครับ ว่าเราจะเลือกฝั่งอะไรนะครับ เราเลือกเสร็จแล้วเนี่ย มันก็จะให้นวมมานะครับ มันบอกว่าเอาไว้เผื่อการต่อสู้รอบหน้านะครับ ส่วน ปลากับกระป๋องแล้วก็ไออันนี้กิ้งก่านี่หาง่ายมาก นกกับแมงมุมนกคือเราต้องปากลัวนะครับ ตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะครับ ส่วนแมงมุม เราต้อง ใช้ยา แฟรี่3ตัวหรือ2ตัวก็ได้นะครับ มากินแล้วก็ผ่านช่องตรงนี้ไป แล้วก็เดินตามทางมันก็จะมี แมงมุมให้นะครับ ส่วนกิ้งก่านี่โคตรโคตรง่ายเลยแหละ ของเริ่มต้นที่ทุกคนต้องเจอนะครับ ตรงจะมีต้นไม้ที่แปลกประหลาดตรงนี้ออกไปจากต้นเพื่อนนะครับ นี่ก็จะมีกิ้งก่าตรงนี้วางอยู่ ส่วนกระป๋องถั่วกระป๋องถั่วนี่สำคัญต้องใช้ยาระเบิดเวลานะครับ ใช้ยาระเบิดเวลา ระเบิดเวลา ไอ้เหี้ยเจ็บต้นไหน มากินตรงนี้นะครับ ระเบิดปุ๊บมันก็จะเปิดทาง กินยาสปีดรันกัน นบ นี่ กินนอมนอม นมนมนมนะครับหลังจากเรา ระเบิดเสร็จแล้วเนี่ยให้เราทำยาไอ้นี่ครับใส่หูหนึ่งอัน ลงไป หลังจากนั้นเราก็วิ่ง มาใส่ potion ตรงนี้นะครับเราต้องกดคลิกที่ช้อนนะครับ มันก็เป็นยาให้ยากับช้อน ช้อนมันก็จะใหญ่ให้เราไปเปิดทางเป็นปลาครัว มีพื้นแล้ว ใครขี้เกียจก็ใช้ไฟบั๊กไปเลยนะครับ ส่วนผมจะปากกัวให้ดูนะว่าปากกัวยังไง เดี๋ยวเคซี่ไซนี่ไม่ใช่ แล้วก็ผสมยา fairy หนึ่งตัวขึ้นมานะครับ จะได้เป็น Tiny Potion หลังจากนั้นเราก็เดินนะครับ เดินไป ปากกัวนะครับ แต่สาเหตุที่ต้องมียานี่ติดมือมา เดี๋ยวก็จะรู้กันนะครับ ในคลิปไม่กี่วิข้างหน้า หรือไม่ก็เป็นนาทีถ้ากูเดินช้า ถ้าผมเดินช้านะครับ นี่แล้วก็ปากกัวตึ๊บ ตึ๊บ นี่ถ้าเราไม่ย่อขนาดเนี่ยใช่ไหมเนี่ยถ้าเราไม่กินยาเราก็ไม่สามารถขึ้นได้นะครับ เพราะว่าตัวเรามันหนักนะครับ พอมันหนักแล้วเนี่ยมันจะจมลงไปด้านล่างนะครับ ถ้าเรากินยาไทนี่ก่อนเนาะแล้วก็ ให้เร็วๆมันก็จะขึ้นได้นะครับตัวเราเบาแล้ว หลังจากนั้นก็กระโดดนะครับมาปากลัวตรงนี้อีกนะครับ เป็นอะไรที่ยากลำบากมาก เฮ้ย เฮ้ย ติดบั๊ก บั๊กไอ้พวกนี้เป็นบ่อยมากเลยนะครับ ถ้าตัวละครไม่สมส่วนน่ะ นั่นกูตก โอ้แจม เฮ้ย ยี่ไม่ตาย ไปแล้วก็ Tiny Potion อะไรอ่ะ อ๋อ ต้นถั่ว นี่ ยา speed run โละทิ้งใส่ fairy ปั๊บหยิบ Tiny Potion แล้ววิ่ง run เลย ถึงตรงนี้แล้วทิ้งยา รี ถือ Tiny Potion แล้วก็โดด เมื่อถ้าเราผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ย เราจะขึ้นไปเจอกระป๋องถั่วเลยนะครับ แล้วก็เก็บกระป๋องถั่วมานะครับ กระป๋องถั่วสุดเรย เมื่อกี้ผมเกือบตกเนี่ย เงืบเงืบเงืบ เงืบ เงืบ เงืบออกมา โอ้เชิดกดกระโดดไม่ติด ลืมกระโดด โอ้ โอ้เอ้ย นี่ได้แล้ว เนี่ยหลังจากท่านผู้ชมกระโดดขึ้นมาถึงตรงนี้นะครับ แนะนำอย่าโดดไปเลยนะครับ เพราะมันมีนี่ กันหัวไว้กูอยู่นะครับ ก็เดินออกมานิดหน่อย และอาจจะ โอ้ย กูขี้เกียจปากกวนเหลือเกิน กูขี้เกียจปากกวนนี่ พอขึ้นมานะครับ ก็ออกมาจากตรงนี้ แล้วก็โดดขึ้นไปนี่ แล้วก็ได้กระป๋องถั่วแล้วนะครับ เก็บมาแล้วก็วางใส่เลยนะครับ รีเพย์ก่อน ส่วน หมดยัง หมดแล้ว หมดแล้วใช่ไหมครับท่านผู้ชม น่าจะหมดแล้วแหละ ใช่ไหม ไดนาไมต์ไดนาไมต์เกือบลืม เกือบลืม ไดนาไมต์ไดนาไมต์ ไดนาไมต์จะหาจาก ตรงนู้นเลยนะครับทะเลทรายเหมือนกัน ก็นี่วิ่งมานะครับ ก็ ใต้สะพานตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ก็ตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นไดนาไมต์นะครับ ตรงนี้เลย แล้วเราก็เก็บมานะครับ แล้วก็เอาไปผสม ได้ potion feed ก็ไปผสมได้นะครับ ที่ตรงเทเวอร์ นะครับ ก็หมดแต่เพียงเท่านี้ เดี๋ยววิธีหาเพชรนะครับ วิธีหาเพชรก็ง่ายๆ วิธีเดียวกันกับหาตังเลยนะครับ แต่นั้นย้ำว่าต้องมีตังก่อนคือเราต้องรอบอสไซคลอปเกิดนะครับ พอบอสไซคลอปเกิดเนี่ย เราต้องฆ่ามันแล้วเอาดวงตาไปแลกนะครับ มันก็จะได้วันละ20เพชรนะครับ ก็ ปีหนึ่งละมั้งได้6,000กว่าเพชร นะครับ ก็คลิปนี้หมดแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย เย้